สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ซื้อลาบมากินข้าวอยู่ห้องอยู่แล้วครับ คอหมูย่างครับจาน มีคอหมูย่าง แล้วก็มีต้มครับ ก้อยขม
ผู้ใดบ่มักกะกดผ่าน
แล้วก็ต้มเครื่องในนะครับต้มเปื่อย ลาบเพิ่นอยู่แยกสุขสมานนี่แหละครับ เพิ่นบ่ให้นั่งนะครับเนาะ สองมื้อก่อนนี่ก็ซื้อมากินแล้วนะครับเลิกงาน วันนี้ก็เลยวันหยุดก็เลยไปอีกครับข้าวแลง ต้มเครื่องในเนื้อครับนี่ก็ได้ โอ้ฝงใส่ขาไอพี่ น้ำฝงลงเลยบ้างครับข้างในเนี่ย มีใส่มีปอด แล้วเพิ่นก็ให้แจ่วขมครับ
อ้ายทายเบิ่งอันใดขมอันใดส้มเนาะ
โอ้ย
บ่ห้ามซิมเด้สิทาย
อันนี้ 30 กีบนี่มันเป็นผักขี้ริ้วขาวนะครับเป็น30 กีบขาวก็มันสีดำสีคักอยู่ครับแล้วก็มีตับ อันนี้มื้อนี้ผมบ่ให้เพิ่นฟักเลยครับผมให้เพิ่น เอาแบบเป็นตอน อันนี้นี่นะจะเป็น ขอชิมแจ่ว
หนูว่าส้ม
ขมตัวเดียว
ส้ม
อีดีขม มันจะสีแม่นอีดีแล้วครับ
คือแม่นเถอะ
สีมันดำๆเนาะ
อันนี้มันก็ดำเหมือนกัน
มาครับพี่น้อง ซื้อข้าวเหนียวพร้อมเบิ่งข้าวเหนียวข้าวเหนียว10 บาทเลยนะครับ ข้าวเหนียว10 บาท นี่ก็มีผักนะครับเนาะกะหล่ำ เบิดนี่170 บาทครับ สองคนหนึ่งครับ170ครับวันหยุด นี่เลย คำแรกผมนี่ต้องเป็นตับ ใส่แจ่วจังเลยครับ บอกพี่ครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ย ข้าวแลง เพิ่นว่าผู้เพิ่นขายเพิ่นว่า ไปมื้อใดก็พอแต่มื้อตับงามๆเนาะเพิ่นว่าแสดงว่าบางมื้อตับเพิ่น บ่ได้มาครับ บ่ได้มาก็สิบ่งาม มันมีผักมีผักเนาะ กระเทียมหน่อยครับ เงียบแห้งครับหนทางก็ได้รถบ่ค่อยแล่นเลย อันนี้พ่อนบ่กิน มื้อนั้นซอยจุผู้เดียวก็เกือบบ่เบิด เนี่ยเนื้อ แบบเปื่อย วางเสร็จตับเลยครับ คำเขาคุยเอาวัน สดแจ่วซะนะ กัดบ่แซ่บคือ30กีบดำนะครับ
อะไรพี่บ่ อยู่เด้
นี่เนี่ยเอามาที่แรกว่าสิบอกเพิ่นก้อยแต่ตับให้อยู่ เนี่ยไปมื้อหนาว
เห็นแล้วอยากกินสุกเว้ยเห็นแล้วอยากกินสุก
อยากก้อยซุป ก้อยขั่ว โอ้ใส่ได้หลายครับ
มันมีลาบเป็ดบ่ว่าฮะ
หืม
มันมีลาบเป็ดบ่
โอ้บ่เคยถามมึงจักเทื่อ เอาแจ่วซดใส่น้ำต้มมีไผเฮ็ดคือผมอยู่ครับ เอาแจ่วขมซดใส่น้ำต้ม
สดกินเลยนะวะ
เอาเลย มีคนอิ่มนะอยากซดกินเล่นนะครับ
อิ่มแต่ว่าอยากกินแต่มันนั่ง เป็นอะไร
กินแล้ว เขาสองคนครับ น้องผู้หนึ่งมันอยู่ห้องตึกทั้งข้าง แต่มันตื่นแล้วบ่ดูนี่ ตื่นบ่ค่อยตรงกันครับ มันอยู่เลยบ่ค่อยได้กินข้าวนำกัน ตับยังอีกเว้ย มันเป็นหวานๆผู้ใดบ่กินตับบ่ฮู้เลยแต่ว่ามันเป็นแนวใดครับแต่ผู้ใดกินนี่โอ้ถูกใจกับตับนี่แหละ บางคนกินดิบก็บ่กินตับ แล้วไปร้านเลยเนี่ย <coughs> คันตับบ่งามเนี่ยผมบ่สั่งกินดิบเลย ยาวเบิ่งตับซะก่อน ตับเบิดแล้ว มื้อหน้าสิสั่งแตะก้อยตับมากินอยู่ครับ อิ่มเลยครับตะวันบนเบิดก็เลย กั้นใจกินเบิดกัน
ต้มไว้ยังไง
แล้วก็ก้อย จานหนึ่งผมกินผู้เดียวบ่เบิดเด้อ มักกินอยู่แต่ว่าบ่กินหลายครับ สำหรับคลิปนี้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องครับขอบคุณหลายๆเด้อเดี๋ยวมารับชมครับ สวัสดีครับ